สวัสดีเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกคนค่ะ วันนี้แอดจะมาสอนวิธีการติดตั้ง EA บน MT4 แบบจับมือทำทุกขั้นตอน ไม่ต้องมีพื้นฐานก็ทำได้ แถมท้ายคลิปยังมี EA ตัวเด็ดที่ทั้งใช้งานง่าย ปลอดภัย มาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันด้วยนะคะ ใครอยากให้ระบบช่วยเทรดแบบอัตโนมัติ อย่ากดข้ามเด็ดขาดเลย ไปเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ ให้เพื่อนๆเปิดโฟลเดอร์ที่โหลด EA ไว้แล้วนะคะ รอไว้ก่อนเลย หลังจากนั้นนะคะ เปิดโปรแกรม MT4 นะคะ กดเมนูไฟล์ที่มุมซ้ายบน แล้วเลือก Open Data Folder จากนั้นเข้าไปที่โฟลเดอร์ MQL4 ค่ะ เลือกไปที่ Expert จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆเอาไฟล์ EA ค่ะ ที่เพื่อนๆโหลดมา ใส่เข้าไปที่โฟลเดอร์นี้ ไม่ว่าจะทำโดยการคัดหรือว่าลากใส่ก็ได้เหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆปิดโฟลเดอร์นี้ได้เลย กลับไปที่หน้าโปรแกรม MT4 ของเรานะคะ มองทางด้านซ้ายจะเห็นหน้าต่าง Navigator แล้วเพื่อนๆก็มองหาหัวข้อ Expert จากนั้นคลิกขวากด Refresh EA ที่เราใส่ไปก็จะขึ้นมาค่ะ ตอนนี้ยังไม่พร้อมใช้งานนะคะ ให้เพื่อนๆมองแถบเมนูด้านบนก่อน เลือกเมนู Tools แล้วคลิกไปที่ Option จากนั้นนะคะจะมีหน้าต่าง Pop up ขึ้นมา ให้เพื่อนๆเลือกไปที่หัวข้อ Expert Advisor ให้เพื่อนๆติ๊กถูกที่ Allow Automate Trading และ Allow DLL Import แล้วกดโอเคค่ะ ตอนนี้ระบบก็พร้อมให้เพื่อนๆใส่ EA เข้าสู่หน้ากราฟแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆกลับไปที่หน้าต่าง Navigator หัวข้อ Expert อีกครั้ง ให้เพื่อนๆคลิกซ้ายค้างที่ EA ที่เราต้องการใช้นะคะ ลากใส่หน้ากราฟทางขวาได้เลย ระบบก็จะให้เพื่อนๆทำการตั้งค่า EA นะคะ เมื่อกำหนดค่าเรียบร้อยแล้วก็กดโอเค ทีนี้ EA ของเพื่อนๆก็จะเริ่มทำงานแล้วค่ะ จุดสังเกตที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่อยากให้เพื่อนๆดูว่า EA ของเราเนี่ยรันปกติหรือเปล่า คือให้เพื่อนๆสังเกตที่มุมขวาบนของกราฟนะคะ ถ้า EA รันปกติ พร้อมใช้งานไม่มีปัญหาอะไรจะมีรูปหน้ายิ้มอยู่ตรงนี้ค่ะ แค่นี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ การติดตั้ง EA ไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่เพื่อนๆคิดใช่ไหมล่ะคะ แต่การเลือก EA ที่ได้คุณภาพมีการ backtest มาและมาจากแหล่งที่เชื่อถือได้เนี่ย แอดว่ามันเป็นเรื่องยากกว่า แอดเลยจะมาแนะนำแหล่งโหลด EA ดีๆ ให้เพื่อนๆได้ลองไปดูกันค่ะ แอดขอแนะนำเว็บนี้เลย eaforexcenter.com เว็บไซต์นี้นะคะ รวม EA คุณภาพที่ผ่านการทดสอบแล้วเหมาะทั้งกับมือใหม่ มืออาชีพ แถมยังมีบริการหลังการขายนะคะ แล้วก็มีreport ผลลัพธ์ให้ดูแบบชัดเจน วันนี้แอดจะแนะนำ EA 1 ตัวนะคะ ก็คือ Wisdom EA การันตีด้วยผล backtest ย้อนหลัง ที่สามารถผ่านวิกฤตตลาดโลกสำคัญสำคัญมาได้เลยค่ะ สามารถ run ได้ถึง 28 คู่เงิน และเล่นได้ทุก Time Frame และที่สำคัญนะคะ Wisdom EA เนี่ยยังเป็น EA ที่สอบกองทุน Axi Select ผ่านอีกด้วย น่าสนใจแล้วใช่ไหมล่ะคะ หากเพื่อนๆต้องการ EA ดีๆ มาใช้ หรือศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม แอดแนะนำเลยค่ะ eaforexcenter.com สนใจลองเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนติดตั้ง EA ได้อย่างมั่นใจ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีในการเทรด เทรดอย่างมีสตินะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ